สีหนุวิลน่ากลัวอย่างที่คนไทยคิดหรือเปล่า แล้วมันมีโอกาสในการทำธุรกิจหรือเปล่า วันนี้พี่ขุนพลจะมาบอกความลับให้ฟังนะครับ จากพี่ขุนพลเนี่ยเคยไปสีหนุวิลเมื่อก่อนโควิดนะครับ ก็ช่วงนั้นน่ะก็ถนนหนทางก็ยังแบบ ยัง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 ทำไม่ดีตึกก็เริ่มขึ้น แล้วรถก็ติดมากนะฮะ แต่หลังจากนั้นนะเมื่อวานนี้พี่ขุนพลไปนะฮะ ต้องบอกว่าพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะฮะ ถนนใหญ่ขึ้นสะอาดสะอ้านนะฮะ ตึกขึ้นเยอะ คนเข้าไปอยู่เยอะนะฮะ แต่ในประเทศไทยบอกว่าสีหนุวิลร้างแล้ว คนจีนย้ายหมดไม่ใช่นะฮะ ต้องไปดูด้วยตาด้วยตัวเองนะฮะ พี่ขุนพลไปมาจริงนะฮะ ก็อยากอธิบายฟังว่ามันไม่ใช่อย่างที่คิดนะฮะ เราคราวนี้พี่ขุนพลจะมาแนะนำโอกาสในการทำธุรกิจในสีหนุวิลดีกว่าว่ามันมีโอกาสอะไรบ้างเฮ้ยพี่ขุนพลจะมีโอกาสไหมมันมัน คือมันเป็น เป็นจังหวัดที่แบบ น่ากลัวหรือเปล่าน่าลงทุนอันนี้ต้องบอกว่าเรามองในมุมของการทำธุรกิจนะฮะสำหรับพี่ขุนพลเนี่ยไม่น่ากลัวเลยปลอดภัยด้วยซ้ำนะฮะพี่ขุนพลอยู่สองวันเดินตอนคืนตลอดนะฮะเที่ยงคืนตีหนึ่งก็ไม่มีอะไรนะครับ อาหารการกินเยอะสะดวกสบายนะแต่สิ่งสำคัญของคนไทยก็คือสินค้าไทยครับสินค้าไทยไปขายอะไรที่ สีหนุวิลได้บ้างให้นึกถึงเลยที่สีหนุวิลมีอยู่สามชนชาติ กัมพูชา จีนแล้วก็พวกยุโรปที่ไปเที่ยวนะครับอย่างสินค้าคนกัมพูชาเนี่ยเราเข้าไปที่ตลาดสด ตลาดเลยนะฮะคนเนี่ยเดินไปซื้อสินค้าเยอะแยะมากมายนะฮะแล้วที่สังเกตเห็นสินค้าไทยยังน้อยมาก โอกาสสินค้าไทยยังมีแล้วก็เราไปถามแม่ค้าด้วยทำไมมีสินค้าไทยเขาบอกไม่รู้จะเริ่มซื้อที่ไหน ไม่รู้จะแบบติดต่อใครอะไรยังไงนี่คือโอกาสนะครับส่วนที่สองคนจีน <coughs> ขอโทษนะคนจีนก็ชอบสินค้าไทยอยู่แล้วก็เป็นที่รู้กันนะฮะแต่ก็ร้านอาหารไทยก็ยังไม่มีที่เราไปเห็นอยู่เจ้าเดียวคือบาร์บีคอนนะฮะก็ไปนั่งกินนะฮะอาจจะไม่เป็นของคนไทยอาจจะขายแฟรนไชส์ให้กัมพูชามาก็ได้นะฮะอย่างที่สามสินค้าพวกยุโรปนะฮะคนยุโรปไปเที่ยวเยอะนะครับเอาง่ายๆที่เห็นเลยพวกอุปโภคบริโภคนะฮะร้านสปาไทยก็ยังไม่มีนะฮะ ว่า อุปกรณ์ก่อสร้างก็ควรจะมีเพราะว่าการก่อสร้างเกิดขึ้นเยอะแต่ที่เห็นง่ายๆตอนนี้ก็ยังเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไทยกางเกงช้างไม่มีเลยนะครับผมไปหาที่ท่องเที่ยวเกาะเกิดอะไรก็ไม่มีกางเกงช้างนะฮะไม่มีเลยจริงๆนะฮะแล้วสินค้าที่นั่น ไม่มีเซเว่นไม่มีปั๊มปตทนะครับเป็นโอกาสอีกสามารถให้เราเข้าถึงได้ทำไมสีหนุวิลน่าสนใจเพราะว่าเป็นจังหวัดที่มีท่าเรือน้ำลึก ต้องบอกท่าเรือน้ำลึกที่ส่งออกต่างประเทศถ้าเราเราคิดภาพว่าถ้าเราเนี่ยสามารถไปติดต่อคนจีนที่แน่นได้และสินค้าไทย ไปขายแล้วจีนส่งออกท่าเรือน้ำลึกตรงนั้นเลยสินค้าทั้งหมดเนี่ยของประเทศกัมพูชาส่งออกท่าเรือตรงนั้นทั้งหมดอะไรจะเกิดขึ้นนะฮะไม่จำเป็นต้องไปขายถึงประเทศจีนนะฮะขายถึง แค่สีหนุวิลถามบอกสีหนุวิลมาง่ายไหมง่ายแต่ช่วงเนี้ยถ้าเราจะเดินทางนะสมมติเรามาจากเกาะกงไปตราดเกาะกงนะฮะจากเกาะกงเนี่ยถ้ามาด้วยรถนะฮะก็ต่อสีหนุวิลด้วยทางด่วนประมาณร้อยกว่าโลร้อยกว่าโลเนี่ยค่าทางด่วนผมจ่ายไปถนนประมาณแปดเลนหรือหกเลนผมจำไม่ได้ประมาณสี่ร้อยกว่าบาทนะฮะร้อยกว่าโลไปถึงสีหนุวิลนะฮะอันนี้คือสะดวกในการทำที่เราทำธุรกิจนะฮะถามบอกว่าเอ้ยแล้วเราจะเก็บเงินส่งของยังไงอันนี้ไม่ได้ไม่ได้สาระสำคัญเพียงแต่คุณต้องขายของให้ได้เพราะอะไรพอคุณขายของได้ไม่ว่าคนกัมพูชาหรือคนจีนเองเขาจะบอกคุณเลยไปส่งของที่ไหนในประเทศไทยเดี๋ยวเขาขนของเขาเองหรือส่งริมชายแดนซึ่งมันไม่ยากนะครับสินค้าความสวยความงามอ่าคนที่กัมพูชาสนใจมากๆนะฮะร้านเครื่องขายเครื่องสำอางในตลาดสีหนุวิลเนี่ยเยอะมาก แต่ผมดูสินค้าไทยน้อยจริงๆต้องบอกน้อยจริงๆคือคนไทยอาจจะกลัวสีหนุวิลนะฮะแต่ความน่ากลัวมันคือโอกาส ยิ่งกลัวเท่าไหร่คือโอกาสเพราะอะไรไหมคู่แข่งขันเราไม่มี ถ้าเราไปก่อน เริ่มต้นก่อนรวยก่อนตลาดเขาเรียกว่ายังใสสะอาดอยู่เลยต้องการสินค้าไทยเป็นจำนวนมากนะครับ ผมแนะนำนะฮะวันนี้ช่องพี่ขุนพลนะฮะมาเจาะลึกตลาดที่จริงๆเราไม่ไม่ได้มโนเราไม่ได้แบบไปดูจากนู่นจากนี่มาแล้วมาพูดเราลงตลาดจริงแล้วแนะนำทางลัดให้ นะครับ ตลาดที่สีหนุวิลนะฮะขายของแพงได้เลย ควรจะขายของแพงเลยเพราะว่าคนที่นั่นมีศักยภาพมีเงินนะฮะจับจ่ายใช้สอยธุรกิจเขายังมีอะไรบ้างหรืออะไรแต่ก็ก็คงไม่ใช่ในธุรกิจสีที่คนไทยเข้าใจอย่างเดียวผมเห็นมันมีหลายธุรกิจเยอะแยะเพราะเป็นท่าเรือส่งออกนะครับย้ำเป็นท่าเรือส่งออก โรงงานเริ่มไปเกิดขึ้นที่นั่น เยอะนะฮะอย่ามองในแง่อื่นมองให้แง่นี้นะฮะฉะนั้นเองช่องเนี้ยสำหรับคนทำมาหากินสำหรับคนที่เขาเรียกว่าเอารายได้เข้าประเทศผมแนะนำให้ผู้ประกอบการไทยเอาเงินจากต่างประเทศเข้าประเทศไทยนะแต่ใครจะมองยังไงนะฮะถ้าไม่ตรงจริตกันปัดทิ้งไปเลยนะครับวันนี้พี่ขุนพลมาแนะนำให้หาเงินนะครับไม่แนะนำมาในเรื่องของอย่างอื่นนะครับฉะนั้นเองนะฮะใครสนใจใครไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงไม่รู้จะไปยังไงพี่ขุนพลมืดแปดด้านนะฮะทักพี่ขุนพลมาได้พี่ขุนพลจะแนะนำให้ฟรีๆนะครับ เราต้องไปปักธงชาติไทยที่สีหนุวิลด้วยกันนะครับไปค้าขายด้วยกันนะครับขอบคุณมากนะครับแล้วติดตามช่องขุนพลพี่ขุนพลกันนะครับขอบคุณครับพี่ขุนพลก็จะมีอะไรมาบอกดีๆ อีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีครับ